ท่านเลขาคะดูเหมือนกับว่าคุณหมอก็บอกว่าเดือนนี้ใช้คำว่าถึงขั้นว่าวิกฤตเลยหนักแน่อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของมาตรการต่างๆ ที่ภาครัฐที่จะต้องเข้มมากขึ้นอย่างเงี้ย เราจะต้องยืนยันในมาตรการเดิมไหมคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะคะ
ก็คงมาตรการหลักๆเนี่ยคงยังถือมาตรการเดิมไปก่อนนะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีพี่น้องประชาชน ที่ทำมาหากินอยู่นะครับก็ยังเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเราใช้มาตรการเหล่านี้มาประมาณ3 เดือนแล้วนะครับพี่น้องประชาชน จำนวนมากนะครับก็เดือดร้อนก็มาขอความ กรุณาจากศบคว่า อยากให้ผ่อนคลายบ้างซึ่งเราก็ชี้แจงกลับไปว่ามาตรการต่างๆนี้เรายังจำเป็นอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องดูทั้งสองฝ่ายฮะดูคนที่เดือดร้อนจากมาตรการศบคด้วยแล้วก็ดู มาตรการป้องกันโรคด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสิ่งที่ศบคเตรียมการอยู่ก็คือคงลงรายละเอียด ให้มากขึ้นนะครับเพิ่มความประณีตให้มากขึ้นแล้วก็อาจจะเพิ่มมาตรการเล็กๆน้อยๆที่ไม่ทำให้พี่น้องประชาชนที่ต้องทำมาหากินเนี่ยเดือดร้อนมากไปกว่านี้
ค่ะ คำว่าเพิ่มมาตรการเล็กๆน้อยๆนี่อาจจะต้องมีการประเมิน 14 วันหลังจากที่ประกาศล็อตแรกไปก่อน หรือว่าเริ่มได้ทันทีเลย
ถูกต้องครับก็คือพอครบ15 วันก็จะประมาณวันที่ 12 กรกฎาคมก็จะ หารือกับกระทรวงสาธารณสุขในการประเมินสถานการณ์ว่าจากมาตรการต่างๆที่เราทำมาแล้วเนี่ย มีประสิทธิผลเพียงใดนะครับต้องจำเป็นหรือไม่ที่ต้องเพิ่มมาตรการหลักให้เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ายังสามารถคงมาตรการนี้ได้ต่อไปอันนี้ก็ต้องฟังจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักครับ
อืม
มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่นะคะเรื่องของ เมื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ตัวเลขมันพุ่งขึ้น
ก็มีวันก็จำเป็นนะก็จำเป็นตอนนี้ก็ทาง คณะที่ปรึกษาของศูนย์บูรณาการนะครับกรุงเทพแก้ไขปัญหาโควิดกรุงเทพปริมณฑลกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ว่า มันจะจำเป็นจะต้องที่มีการปรับเพราะว่าเราถ้าใช้มาตรการเดิมๆเนี่ยมัน อาจ จะต้อง มีการปรับเล็กน้อยมาตรการเดิมๆอาจจะไม่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนซึ่งตอนนี้ทีมคณาจารย์ทางด้านการแพทย์เนี่ยกำลังมองเรื่องนี้อยู่
เช่นนะคะมียุทธศาสตร์อะไรบ้างนะคะ
เช่น ลักษณะการ เข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ยอันนี้คือขออนุญาตที่ยังไม่พูดถึงเพราะว่าต้องรอได้ข้อสรุปก่อนเพราะพูดไปก่อนเดี๋ยวอาจจะไปก้าวล่วงนะครับในเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุขแต่ก็ตอนนี้ติดตามอยู่นะทางอาจารย์ทางการแพทย์กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ยืนยันว่าในส่วนของเวชภัณฑ์บุคลากรทางการแพทย์นี้ถึงแม้มันสถานการณ์มันจะวิกฤตขนาดนี้ แต่เราอยากให้สื่อสารกับประชาชนยังไงบ้างคะว่ามัน ยังเพียงพอดีไหมหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็คงเหมือนกับที่ทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์หรือว่ารองอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าในเรื่อง เวชภัณฑ์ทางการแพทย์เนี่ยยังมีเพียงพอถ้าสถานการณ์ยังคงระดับนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะศบคอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ผมก็เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนก็มักจะถูกต่อว่าว่าเป็นการโทษประชาชนไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ เพราะว่าความสำเร็จในเรื่องของมาตรการป้องกันและควบคุมโรคเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยผมถืออยู่3ส่วนก็คือภาครัฐต้องจริงจังนะครับ ภาคผู้ประกอบการต้องให้ความร่วมมือนะครับ ภาคประชาชนก็ในดำรงของมาตรการป้องกันส่วนบุคคลนะครับ ถ้า3ส่วนนี้ยังดำรงอยู่เนี่ยผมว่าสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ โดยที่ศบคดูแลในเรื่องมาตรการส่วนรวม
ท่านคะตอนนี้ซิโนแวคเองเนี่ยยังถูกแบบประชาชนยังไม่ค่อยเชื่อมั่นนะคะ ทั้งๆที่เป็นวัคซีนหลักของบ้านเราอ่ะอยากทำความเข้าใจกับประชาชนในจุดนี้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์อาวุโสท่านก็พยายามให้ความรู้นะครับ อย่างที่ทาง รองอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดเมื่อสักครู่นี้และกับทางผู้ว่าการองค์การเภสัชพูดเมื่อสักครู่นี้ ทุกท่านก็คงจะเห็นว่า เราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราไม่สามารถจะเลือกชนิดได้นะครับ เราไม่สามารถจะเร่งกำหนดการส่งได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีความจำเป็นอย่างอยู่ดีนะครับ ที่จะต้องใช้นะครับวัคซีนที่เราสามารถหามาได้ วัคซีนที่มีอยู่นะครับ ผมว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันหมดนะครับ ทางศบคเองก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเลือกได้เราก็คงอยากเลือกวัคซีนที่ประชาชนต้องการอยากได้มาเร็วนะครับ แต่ในเมื่อ บริบทมันออกมาอย่างนี้ทำให้ลักษณะของการได้วัคซีนมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนที่ว่าอาจจะไม่ได้วัคซีนตามที่ต้องการนะครับ แต่เราก็พยายามอยู่นะครับ จากที่ท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมชี้แจงเมื่อสักครู่นี้วัคซีนโมเดอร์นานะครับประชาชนอยากได้นะครับ หน่วยงานก็พยายามเร่งรัดอยู่นะครับวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ประชาชนอยากได้นะครับ ทางกรมควบคุมโรคก็พยายามเร่งรัดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อทั้งสองอย่างนี้ยังไม่มาวัคซีนที่เรามีอยู่สองชนิดเนี่ยก็น่าจะเป็นวัคซีนที่เหมาะสมกับสภาพเวลานี้ครับ
แสดงว่ายังให้ฉีดซิโนแวคต่อไปใช่ไหมคะ
ยังฉีดครับ ก็ในเมื่อประเทศผู้ผลิตเขาก็ยังใช้อยู่ในประเทศของเขานะครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นผลกระทบร้ายแรงครับเขายังใช้อยู่ในประเทศของเขา อันนี้คือสิ่งที่อยากพูดกันง่าย ๆ คือผมไม่ได้พูดในเรื่องของเทอมของการแพทย์ ผมพูดกับคนที่รู้จักกันเสมอว่า ในเมื่อประเทศผู้ผลิตเขาใช้อยู่เนี่ย มันก็ต้องมีความมั่นใจได้ว่าเป็นวัคซีนที่ดี ครับขอบคุณครับ